ก็นั่นแหละค่ะลายสองลายที่บังคับท่านอยู่นั่นแหละค่ะนะคะแล้วในส่วนที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเราล่ะหนูจะให้น้องเหมียวไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดให้ใน Facebook Live ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอใครเป็นแอดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะไลฟ์สดด้วยนะคะในกิจกรรม กิจกรรมแข่งขันแส่วผ้านะคะประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของท่านที่มาเดินเที่ยวงานในวันนี้นะคะนอกจากจะมีหลายกิจกรรมในช่วงเช้านะคะในส่วน อย่างเช่นอำเภอศรีรัตนะอย่างนี้เขาก็มีลายข้าวโพดหวานที่เป็นลาย ประจำอำเภอนะคะลายเอสลายขอขอสีวันวลีขอพระราชทานนะคะถ้ากลุ่มไหนมีลายขออยู่ในให้ช่วยเหลือตัวเองค่ะดู ให้ช่วยเหลือเจ้าของนะคะ ประชาสัมพันธ์กิจแล้วลงมาพบปะกับเราเราก็จะหยุดเวลาให้ท่านนะคะได้ พบกับพบ อ่าตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบนาทีแล้วค่ะ เวลา ใจตีนแต่ขามันจะเป็นลายงูเลื้อยอะค่ะ ผ้าได้แล้วนะคะต่อ ตะขาบได้แล้วนะคะ ได้ลายตีนตะขาบแล้วนะคะ มันเป็นเทคนิคของแต่ละทีมนะคะบางทีมเนี่ยอาจจะไปทำลายขามดแดงก่อนอย่างเงี้ยบางทีมอาจจะมาต่อเพราะอีกท่านหนึ่งก็ป่วยพอดีเลยนะคะมือฉมังป่วยพอดีแล้วเอาแต่เอาแต่ลูกทีมมานะคะ ในส่วนของตัว
แต่ละลวดลายก็ได้นะครับนะครับช่วยกันคนละลายนะครับมันจะได้ทันเวลาตามที่กำหนดนะครับไม่งั้นที่ทำได้ เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับเป็นผู้ชนะได้ของผู้ที่แส่วผ้าเนาะนะครับก็เห็นว่า พี่น้องชาวอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยก็มี เกือบทุกตำบลนะครับก็เลยได้มีกิจกรรมตัวนี้เกิดขึ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ทางกองทุนพัฒนาหัวสตรีเนี่ยก็มีการให้คะแนนต่อไปนะครับ ทุกท่านวางมือเลยที่บริการเนาะต้องขออภัยนะครับเพราะว่าไม่มีงบประมาณในส่วนของการบริการอาหารเที่ยงก็คงจะไปมูฟไปกินอาหารเที่ยง